มาดูกันต่อครับในส่วนของ letter format ก็คือรูปแบบของจดหมาย ซึ่งสิ่งแรกเราจะพูดถึงก็คือ block format ครับ block format ปกติแล้วจะเป็นลักษณะการเขียนจดหมายโดยที่ทุกแห่งในจดหมายนั้นชิดซ้ายเสมอนะครับทั้งทั้งหน้าเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ของคุณเองที่อยู่ของบริษัทคู่ค้านะครับที่อยู่ด้านบนของจดหมายเนี่ยติดซ้ายหมดนะครับหรืออาจจะใช้เป็นลักษณะของหัวเอกสารที่เป็นโลโก้อะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวนะครับการกำหนดวันที่นะครับซึ่งจะใช้ใช้วิธีการคั่น enter เท่านั้นเป็นการคั่นให้ทราบว่านี่คือส่วนต่างๆนะตั้งแต่ที่อยู่มาจนถึงวันเดือนปีนะครับก็จะเป็นประมาณตามภาพนะครับสังเกตดูก็คือใช้ช่องว่างในการทำให้เกิดความเป็นสัดส่วนของตัวชิ้นงานของตัวจดหมายนั่นเองนะครับแบบที่สองเรียกว่า standard format นะครับนี่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับจดหมายบ้านเรานะซึ่งปกติแล้วก็จะมีการวางตำแหน่งของที่อยู่ต้นทางนะครับไว้ทางขวามือด้านบนชิดขวานั่นเองนะครับแล้วก็เกือบจะกึ่งกลางนะแต่เฉียงไปทางขวาหน่อยก็จะเป็นเรื่องของการวางวันเดือนปี ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของที่อยู่ของปลายทางนะครับการ salutation ก็คือการทักทายนะครับหรือถึงเนื้อหาไปถึงสรุปต่างๆนะครับและกลับมาในส่วนของคำลงท้ายก็จะกลับมาทางฝั่งเดียวกันกับวันเดือนปีนะครับลงท้ายสุดก็คือลงชื่อหากจะมีอะไรแนบมาก็เป็นด้านล่างนะครับกึ่งไปทางขวาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับจดหมายที่เราจะคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับหลังจากทำความรู้จักกับนะครับรูปแบบของจดหมายแล้วว่ามีรูปแบบในการจัดวางแบบใด คราวนี้ก็จะมาดูชนิดของจดหมายทางธุรกิจบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราพูดไปจริงๆแล้วเป็นเนื้อหาหลักเลยของบทนี้ก็คือ Inquiry นะครับ Inquiry คือการร้องขอข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการนะครับ ซึ่งเป็นการขอได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมมากขึ้น มีการเจาะจงมากขึ้นนะครับประเภทของผลิตภัณฑ์ หรืออขอข้อมูลเพิ่มเติมในรูปแบบของโบรชัวร์หนังสือนำหนังสือแนะนำสินค้านะครับแคตตาล็อกใบรายการสินค้า telephone contact นะครับหมายเลขสำหรับการติดต่อ จะเป็น making inquiry นะครับถัดมาจะเป็น sales letter นะครับจดหมายที่เกี่ยวกับการขายซึ่งจะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่านะครับซึ่งพูดถึงปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้น และการพยายามที่จะแก้ไข หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการขายนั้นๆนะครับแก้ปัญหาที่เกิดจากการซื้อขายและมีปัญหานะครับจดหมายประเภทนี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการสื่อสารถัดมาครับ replying to an inquiry นะครับอันนี้ถ้าจำได้ก็คือจดหมายบางครั้งก็เป็นการตอบรับจากการต่อจากการร้องขอข้อมูลจากลูกค้าหรือคู่ค้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือเป็นกระบวนการสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเขียนตอบการเขียนตอบที่ดีจะช่วยให้คุณพูดง่ายสำเร็จการขายจบการขายได้นะครับ หรือใครติดต่อมาอาจจะแค่อยากทราบ แต่ถ้าหากคุณทำได้ดีนะครับมันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจด้วยนะซึ่งจะต้องขอบคุณลูกค้าครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมรวมทั้งขอร้องให้มีการกระทำที่จะหมายถึงผลลัพธ์ที่ตามมาในในทางที่ดีขึ้นนะครับนั่นคืออาจจะเป็นสั่งเลยไหมอะไรต่างๆนะครับถัดมาครับ account terms and conditions นะปกติแล้วจดหมายประเภทนี้จะเป็นลักษณะของการให้ ข้อตกลงเงื่อนไขเนี่ยจะใช้สำหรับการตอบรับกับผู้ที่มาสมัครเป็น Account หรือคือเป็นลูกค้าใหม่ต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะคุ้นๆกับการเวลาไปสมัครใช้บริการโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแต่เป็นลักษณะการใช้นี่ก็จะมีข้อตกลงว่าคุณต้องเข้าใจเงื่อนไขก่อนก่อนที่จะทำการใช้บริการของเรานี่ก็เช่นกันครับแต่นี่เป็นลักษณะการเขียนจดหมาย ถัดมานะครับ letters of acknowledgement นะครับชื่อบอกแล้วนะครับ acknowledgement คือแจ้งให้ทราบนะครับเพื่อยืนยันว่าได้รับพูดง่ายๆคือส่งของไปแล้วได้รับแล้วก็ส่งตอบกลับไปให้เขาซึ่งจะใช้อ้างอิงเวลามีการส่งของในอนาคตโอเค จากสินค้าตัวนั้นซึ่งเราได้รับไปแล้วเอกสารรับตัวนี้นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าผู้ส่งนะครับได้รู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเขาที่ส่งมานั้นถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัยแล้วนั่นเอง placing an order นะครับการสั่งนะครับ place อันนี้ไม่ใช่สถานที่นะครับแต่ place an order มันจะเป็นการเปิดเปิดใบสั่งซื้อนั่นเองนะครับในทางลักษณะของการสื่อสารเนี่ยเรามักจะทำการสั่งซื้อบ่อยๆ ผ่านทางจดหมาย โดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะของการสั่งซื้อแบบขนาดใหญ่ หรือมีการห่วงโซ่ในการผลิตห่วงโซ่ผลิตภัณฑ์หลายสายงานนะครับลักษณะของการเขียนจดหมายแบบนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการการสั่งซื้อคุณนั้นชัดเจน และก็คุณจะได้รับสิ่งที่ตรงกับที่คุณสั่งซื้อจริง ๆ นั่นเองนะครับ Making a claim claim อันนี้น่าจะได้ยินบ่อยๆ คือเป็นการแก้ไขปัญหาบางครั้งอาจจะได้ไม่ตรงกับที่ควรจะเป็นนะครับปกติแล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นถ้าหากว่ามันมีการทำงานที่ไม่เป็นที่ประทับใจ ไม่เป็นที่พอใจหรือผลิตภัณฑ์ หรืองานที่ได้ไม่ตรงกับที่สั่งมานะครับจดหมายนี้ก็ช่วยแสดงถึงความไม่พอใจของคุณ รวมไปถึงความคาดหวังในอนาคตที่จะได้นะครับหลังจากที่ทำการทำการเรียกร้องขอเคลม หรือขอให้มีการชดใช้ต่างๆมานะครับ adjusting a claim อันนี้เป็นจดหมายที่ตอบรับนะครับกับการได้รับจดหมายเคลมนั่นเอง ในสถานการณ์ก็คือเราเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือเป็นผู้ให้บริการที่กำลังถูกตำหนิเหล่านั้นนะครับ ซึ่งในลักษณะของการตรงจดหมายตัวนี้นะครับว่าคุณได้ตอบรับทราบถึงปัญหาของเขาและเราพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ตรงกับสิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับ รวมไปถึงการพยายามที่จะทำให้เขายังคงเป็นลูกค้าในอนาคตของเราอยู่นะครับ อีกประเภทครับคือ cover letters นะครับ cover letter นี่ถือว่ามีความสำคัญสูงมากในลักษณะการสมัครงานนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจดหมายที่ใช้เกริ่นนำก่อนนำไปสู่กระบวนการอื่นๆ หรือการดูเอกสารประวัติย่อวุฒิการศึกษานะครับบอกว่าจดหมายแบบนี้นะจะประกอบไปด้วยการแนะนำตัวสั้นๆนะครับการให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญในเรซูเม่ของคุณนะครับหรือการดึงสิ่งที่เป็นลักษณะที่เป็นจุดเด่นของคุณว่าคุณเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะนำไปทำงานได้นะซึ่งนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็น ส่วนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่จะทำให้ข้อมูลของคุณนั้นตรงไปถึงกระบวนการสัมภาษณ์นะครับซึ่งหมายความว่ามันทำให้คุณมีโอกาสได้งานมากขึ้นนะครับก็เป็นรูปแบบของจดหมายแบบต่างๆ ที่จะมีโอกาส เขียนและสองการทำธุรกิจนะครับ และนั้นนำมาสู่ practice สาม นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของจดหมายแบบต่างๆนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ จะมี account account terms and conditions นะครับคือจดหมายที่เหมือนกับแจ้งให้ทราบถึงข้อตกลงก่อนที่คุณจะใช้บริการนะครับ adjusting a claim คือเป็นการตอบรับนะหรือรับมือกับการต่อว่าหรือตำหนิหรือการขอชดเชยต่างๆนะครับ letters letters of acknowledgement นะครับจดหมายจะแจ้งให้ทราบว่าได้รับสินค้าแล้วนะครับ making a claim คือเป็นการติดต่อเพื่อที่จะขอทำการให้มีการชดใช้หรือชดเชยต่างๆนะครับ make an inquiry อันนี้ชัดเจนแล้วแต่ชื่อบทนะครับการขอข้อมูล placing the orders นะครับจดหมายเพื่อทำการสั่งสินค้า replying to an inquiry จดหมายที่เขียนตอบต่อการร้องขอข้อมูลนะครับและ sales letter จดหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการขาย ซึ่งในเจกว้างนี่คืออาจจะหมายถึงเป็นการเสนอขายหรือบริหารจัดการต่อในเงื่อนไขที่เกี่ยวกับการขายนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ใช่เป็นลักษณะของตัวอย่างละ แต่จะเป็นการอธิบายว่าเราจะส่งจดหมายแบบใดเมื่อใดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นต้องอ่านว่าแต่ละส่วนนั้นส่วนใดมีความสอดคล้องกับตัวหัวข้อที่กล่าวมาด้านบนนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วเราจะกลับมาในส่วนของ Business Inquiry Letters นะครับ ซึ่งคราวนี้เราจะเจาะลงไปที่รูปแบบการขอข้อมูลแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดของการใช้รูปแบบสำนวนนะครับ และวลีที่ใช้ในการสื่อสาร เดี๋ยวกลับมาครับ